สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC นะครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องบอยซังนะครับผม อ่ะเข้าประเด็นกันเลยเนาะทุกคนก็ อย่างที่หลายท่านทราบนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ในช่องทางต่างๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นประเด็นเลยเนาะนะครับล่าสุดก็จะ ล่าสุด มีข่าวเรื่องของการไปคอมเมนต์ เปรียบเทียบนะครับผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะเรื่องของFC น้องต้นข้าวนะครับ น้องต้นข้าวสุปรียาเนาะผมก็ไม่รู้ว่าเป็น FC นะครับ ตัวจริงเสียงจริง FC ตัวปลอมFC มาปั่นหรือว่าคนที่ไม่ใช่ FC อะไรอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบจริงๆเนาะแต่พอเนี้ย ในมุมของผมนะครับในฐานะที่ผมก็เป็นศิลปินเหมือนกันเนาะ นะครับผมก็อยู่ในวงการ ตรงนี้นะฮะมาค่อนข้าง นานพอสมควรนะครับ แต่ถึงจะไม่นานที่สุดแต่ก็ นะครับอยู่ในวงการตรงนี้มาก็เข้าใจนะครับ <coughs> ในมุมมองของผมก็เข้าใจนะทั้ง FC ตัวจริงนะฮะของน้องต้นข้าวนะฮะแล้วก็ FC ของนักร้องท่านอื่นนะครับทุกๆคนนะครับ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งเป็นประเด็นที่การพิมพ์เข้าไปแบบนั้นนะครับนะฮะถือว่าไม่ให้เกียรติกันนะครับเรียกว่าไม่ให้เกียรติกันนะครับไม่ว่าจะมาปั่นกระแสมาปั่นมาสร้างกระแสนะครับหรือมาปั่นให้คนทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะทุกคนนะครับผมก็ไม่เข้าใจเนาะ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับทั้งที่ น้องต้นข้าวเองก็เคยพูดอยู่ตลอดเวลาเนาะนะครับก็ขอร้องนะครับแต่ผมก็เชื่อว่านะครับหลายๆท่านนะ FC หลายๆคนเนาะของน้องต้นข้าวเองนะก็ ไม่น่าจะทำแบบไม่น่าจะทำแบบนี้เนาะ FC ที่ตัวจริงนะคนที่เขา นะครับ ชื่นชอบนะครับการที่ไปคอมเมนต์นะครับที่บอกว่า <coughs> เปลี่ยนจากขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะที่ตามข่าวนะครับเปลี่ยนจาก น้อง นักร้องคนนี้เป็นน้องต้นข้าวได้ไหมอะไรเงี้ย นะครับ ไม่ควรนะครับผมพูดคำเดียวเลยว่าไม่ควรนะครับต่อให้คุณจะเป็น คนที่มาปั่นหรือไม่ใช่ FC ต้นข้าวหรือจะเป็น FC ต้นข้าวก็ยิ่งไม่ควรนะครับ ซึ่งก็ สิ่งที่ควรที่สุดคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับอย่าลืมว่าคนจัดงานผู้จัดนะครับเขาจะเอานักร้องท่านไหนเขาจะเอาใครไปร้องเขาจะเอาใครไปรับเชิญนะครับมันเป็นสิทธินะครับส่วนบุคคลนะครับเป็นสิทธิของผู้จัดนะครับคนจัดงานนะครับเขาอยากได้คนนั้นคนนี้นะครับ ทางเจ้าภาพนะครับอย่าลืมว่านักร้องนะครับในประเทศไทยมันมีไม่รู้กี่คนนะครับแฟนคลับแฟนเพลงก็มีของใครของมันนะครับ นะครับชอบใครชอบมันนะครับเรียกว่าชอบใครชอบมันดีกว่าเนาะนะครับอย่าไปก้าวก่ายไป เขาเรียกว่า อย่าไปแซะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ให้คิดนะครับผม ซึ่งกระแส นะครับแบบนี้มัน ทำให้เกิด ความวิตกกังวลนะครับของ ตัวนักร้องเองด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งตัวนักร้องหรือว่าตัวน้องต้นข้าวเองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับเขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยที่ จะต้องว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคน ให้ออกคำสั่งให้ไปเขียนอย่างนู้นพิมพ์อย่างนี้ไม่ใช่นะครับต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการคอมเมนต์พูดคุยการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับต้องใช้นะครับวิจารณญาณนะครับในการพิมพ์นะครับแล้วก็ใช้สตินะครับไม่ใช่จะสนุกมือนะครับอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์อะไรเงี้ยนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับผมคนหนึ่งในฐานะที่ ผมก็ดูน้องต้นข้าวมา ตั้งแต่ <coughs> ช่วงที่ทำคลิปนะครับใหม่ๆเนาะทำคลิปของเกี่ยวกับเรื่องน้องต้นข้าวนะครับทำจนติดตามจนแบบ ดูนู่นดูนี่นั่นอะไรมาเป็นโอ้โหเกือบ100 คลิปแล้วนะครับ นะครับแล้ววันนี้ พอเกิดประเด็นแบบนี้เนาะทุกคน คนที่น่าสงสารก็คือตัวน้องเองนะครับน้องต้นข้าวนะครับเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้อะไรด้วยหรอกนะคนที่ไปคอมเมนต์เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอีกนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็น FC น้องต้นข้าวจริงๆนะฮะนะครับก็ควรอันนี้แยกแยะไว้ก่อนนะก็ไม่ควรนะครับไม่ควรไปทำแบบนั้นเนาะมันจะเสื่อมเสียไปถึง ตัวน้องต้นข้าวเองนะครับซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับ ที่ผมออกมาพูดแบบนี้เนาะผมก็ ไม่ได้ปกป้องอะไร ทั้งนั้นแหละผมพูดในความเป็นจริงนะครับ นะครับเอาเป็นความเป็นจริงนะครับซึ่งกระแสแบบนี้มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับก็เหมือนผมเหมือนกันเนาะนะครับสมมุติว่าเป็นตัวผมนะครับ อันนี้ ไม่สมมุติดีกว่า ผมเคยได้ยินมากับหู นะครับ ผมเคยได้ยินมากับหูผมนะครับแต่ คือเราไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะนะครับซึ่งมันอยู่วงการเดียวกันเนาะเราก็ไม่อยากจะไปเปิดประเด็นไปอะไรนะครับ ผมเคยได้ยินนะครับไม่เอาบอยซังดีกว่า ไม่เอาบอยซังเอา เอ้ยไม่เอาดีกว่าไอ้บอยไม่เอาเอาไอ้คนนี้ดีกว่า อันนี้มันก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าไม่ถ้าเป็นเจ้าภาพนะเราจะไม่ได้อะไรเลยนะถ้าเป็นคนจัดหานะครับ คนว่าจ้างนะเขาก็เป็นสิทธิของเขาเลยเนาะแต่มันจะมีประเภทว่า คอยกันไงกันน่ะ นะครับซึ่งเอ้ยเอาผมดีกว่าครับอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาบอยซังหรอกเอาผมดีกว่าอันนี้มี <coughs> นะครับ ตอนนี้ความรู้สึกเราก็รู้สึกไม่ดีไงนะครับเรารู้สึกว่าอ้าว อะไรเงี้ยอันนี้มันก็อีกประเด็นนะครับ แต่ที่น้องต้นข้าวที่ออกมาพูดบ่อยๆนะ ที่น้องขอร้องว่าอย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับก็เพิ่งเป็นนักร้องที่ พูดง่ายๆว่ามีชื่อเสียงนะครับเพิ่งมีชื่อเสียงเมื่อ ไม่นานมานี้เองเนาะแล้วก็อย่าลืมว่านักร้องท่านอื่นหลายๆท่านที่เขาสร้างชื่อเสียงมาไว้ สร้างไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีแฟนคลับของเขามี FC ของเขานะครับเพราะฉะนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นจาก บุคคลนะครับเพียงไม่กี่คนนะครับ เพียงไม่เท่าไหร่นะครับจริงๆคอมเมนต์พวกเนี้ยผมเห็นมานมนานแล้ว นะครับแต่ผมไม่อยากเอาออกมาพูดตั้งแต่ก่อนหน้านู้นเนาะนะครับ คอมเมนต์พวกเนี้ยเกิดขึ้น ใน โซเชียลในช่องทางต่างๆนะครับ คอมเมนต์ที่เอาต้นข้าวไปเปรียบนู่นนี่นั่น ไอ้คนน้องต้นข้าวร้องดีกว่า ดังกว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มันก็ไม่ควรนะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้ใส่ใจนะผมเห็นมันเยอะอ่ะเยอะนะครับบางคนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาปั่นมาอะไรหรือเปล่านะคลิปแบบเนี้ยผมก็เคยทำมาแล้วเนาะผมเคยออกคลิปไปครั้งหนึ่งแหละนะครับเรื่อง เรื่องเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าน้องต้นข้าวดีกว่าคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะครับสิ่งพวกนี้นะครับคุณเป็น FC ของน้องต้นข้าวนะครับตัวจริงนะครับเสียงจริงนะครับก็ไม่ควรจะทำแต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ไม่ควรจะทำนะไม่รู้คุณมาจากไหนอะไรยังไงเนาะนะครับเกิดขึ้นมาทำให้อะไรไหมทำให้ มันเสื่อมเสียมันทำความรู้สึกอะนะครับ ทำให้น้องต้นข้าวเองนะครับคนมองเลยนะทุกคนนะครับอย่าลืมว่าโซเชียลเนี่ยมันแรงนะครับ โซเชียลเนี่ยมันสามารถ ทำให้เราบวกก็ได้ทำให้เราลบก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับผมบอกไว้ก่อนเนาะนะครับ <coughs> อันเนี้ยเขาทำให้ เสียไปถึงน้องต้นข้าวไงทั้งที่น้องต้นข้าวไม่ได้รู้เรื่องเลยเลยนะครับ เสียไปถึง FC ของน้องต้นข้าวที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำไปนะบางคนเขาก็เชียร์ ในรูปแบบ เชียร์ของเขานะครับ ชื่นชมนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเมื่ออดีต นะครับ มันไม่มีโซเชียลเนาะนะครับสมัย นักร้องรุ่นก่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่พึ่งพุ่มพวงเป็นพี่เป้าสายันเป็นยอดรักเป็นเสรีเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เขาก็จะมีแฟนคลับมีแฟนเพลงของเขานะครับพี่สุนารีพี่อะไรเงี้ยเขาจะมีของเขาโดยตรงนะครับแต่เขาก็สามารถที่จะฟังเพลงคนอื่นได้ด้วยไม่ใช่ว่าเขาก็ฟังแต่พี่สุอย่างเดียวฟังแต่พี่เป้าอย่างเดียวนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเนาะเขาก็ฟังพี่พึ่งด้วยฟังพี่ เสรีฟัง สารพัดจะฟังนะครับ ถ้างั้นก็สมัยก่อนเขาจะมีเพลงรวมนะครับมาได้ไงใช่ไหม เพลงเอามารวมๆแล้วก็ลงใส่แผ่นใส่อะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อให้กับ แฟนคลับหรือ FC หรือว่าคนที่ซื้อไปฟังเพลงนะครับ ผมก็คนหนึ่งนะที่ฟังเพลงนะครับหลากหลายนะฮะฟังเพลงเกือบทุกๆคนนะครับผมก็ฟังหมดนะสมัยก่อนนะผมนะโหลดไว้ในแฟลชไดรฟ์นะแล้วก็เป็นแผ่นซีดีนะครับตั้งแต่ยุคอดีตเป็นม้วนเทปเลยนะผมซื้อเพลงที่รวมๆอ่ะนะครับมันได้ฟังหลากหลายไงฟังคนนู้นคนนี้ฟังอะไรเพลินๆขับรถอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> แล้วก็ มันมาเป็นยุคหลังๆนี้แหละทุกคนไอ้ยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ไอ้เรื่องราวที่แบบเกี่ยวกับการคอมเมนต์เนี่ยนะครับโซเชียล คอมเมนต์ตามโซเชียลต่างๆนะตามแพลตอะไรเขาเรียกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับมันก็ทำให้เกิดกระแสดราม่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ น่าเห็นใจนะครับก็คือตัวนักร้องเองนะครับตัวน้องเองนะซึ่ง ตัวต้นข้าวเองเขาก็ไม่รู้เรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับสิ่งแบบนี้นะครับสิ่งต่างๆแม้กระทั่งตัวเขาก็อาจจะรู้เรื่องราวแต่เห็นไหมเขาก็รู้เรื่องราวต่างๆนะที่เข้ามาใน ชีวิตของเขานะครับเขาก็ ออกมาพูดนะครับออกมาพูดบ่อยๆบ่อยครั้งนะฮะแต่ว่าก็ยังมีมือดีเนาะที่เข้าไปคอมเมนต์นะครับพิมพ์ เรื่องราวสิ่งต่างๆแบบนี้นะครับก็ไม่ควรนะผมดูแล้วอ่ะผมเห็นแล้วแหละนะครับ แต่ เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่อยากรู้ว่าอะไรงานอะไรเงี้ยแต่เราเห็นตามข่าวแล้วแหละบอก <coughs> ถ้าเอาคนนี้เอาต้นข้าวดีกว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะผมบอกคำเดียวเลยว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็ไม่รู้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าใครเป็นคนพิมพ์ล่ะใครเป็นคนเขียนนะครับ ซึ่งความผิดหรือว่าความถูกเนี้ย นะครับมันก็ไม่ได้มีผิดมีถูกหรอกไอ้คนชอบใครชอบใครไม่ชอบใครเนี่ยนะครับแต่เพียงแต่เราไม่ เอามาออกเป็น สาธารณะแบบนี้นะครับมันก็อยู่ในใจเรานะครับ ก็เหมือนการเลือกตั้งเลือกนักการเมืองเลือกสสเนี่ยนะครับ <coughs> มันก็อยู่ในใจเราเราก็ไม่ได้ไปบอกใคร นะครับชอบใครหรืออะไรเงี้ยเรานะครับเพราะฉะนั้น มันก็ ประเด็นก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับประเด็นก็คือแบบ ไม่อยากให้ มันเสียหาย ในความคิดนะครับของแต่ละคนเนาะ ประเทศไทยเราเนี่ยมันมีคนไม่มันมีคนเท่าไหร่ใช่ไหมประชากรเท่าไหร่นะครับคนที่ดูโซเชียลคนที่ดูข่าวสารคนที่ชอบเพลงลูกทุ่งนะครับ หลายๆคนผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบเพลงลูกทุ่ง นะครับในระหว่างที่ผม พูดคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งอยู่เนี่ยนะครับ เรื่องยุ่ง ต้องยกให้กับลูกทุ่งเขาเนี่ยนะครับผมเคยได้ยินคน โพสต์เฟซโพสต์อะไรแบบนี้นะครับจริงๆความจริงมันก็ไม่ได้อะไรมากมายเลยเนาะแค่ อยู่ในกรอบนะครับ คืออยู่ในกรอบของเราเองนะครับ เนาะเราก็ไม่ผมก็ไม่สามารถไปบอกใครได้ว่า ให้ชอบ น้องต้นข้าวอย่างเดียวนะครับให้ชอบ พี่ สุนารีอย่างเดียวนะให้ชอบไลอันอย่างเดียวนะมันเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกใครเขานะครับใครเขาจะชอบแบบไหนอะไรเงี้ย นะครับก็เรื่องของแต่ละคนนะครับแต่พอชอบแล้วนะมันก็ควรอยู่ในกรอบนะในขอบเขตนะครับไม่ควรที่จะ ให้มันนอกเหนือขอบเขตจนมันเกิดปัญหาต่างๆนะคนที่ออกมาพูดนะครับนักร้องรุ่นก่อนๆนะครับรุ่นมาก่อนหน้านี้เนาะนะครับเขา ก็สร้างชื่อเสียงนะครับฐานแฟนคลับนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะฐานแฟนคลับของ น้องต้นข้าวก็มีเหมือนกันนะต่างคนต่าง อยู่ แล้วผมก็ประเด็นแบบนี้เนาะ มันก็เกิดขึ้นเฉพาะนี้นะตั้งแต่ก่อนนู้นแล้วนะทุกคนตั้งแต่งานพี่พึ่งพุ่มพวงที่ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วเนาะ เกิดประเด็นแบบนี้มาไอ้เรื่องดราม่าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยจะเห็น มีประเด็นอะไรเลยนะ <coughs> นั่นแหละเขาเรียกว่า พวกที่มาปั่นกระแส มาปั่นเรื่องราวปั่นดราม่านะครับ มาป่วนมาปั่นนั่นแหละทำให้คนเราเนี่ยบางทีมันไม่เข้าใจอะไรกันทำให้ เกิดการ ผิด เขาเรียกว่าเข้าใจผิดกันนะครับมีความเข้าใจผิดแล้วก็พอนี้พอประเด็นแบบเนี้ย มันจะเกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลย <coughs> นะครับ เวลานักร้องเนี่ยไปรับเชิญที่เดียวกันเนี่ยไปกันนักร้องที่เป็นกลุ่มศิลปิน หลายๆคนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเกิดปัญหาตรงนั้นที่หลังนะ เวลาแฟนคลับ FC อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวจริงเราไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าตัวที่เขาเข้ามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ มันจะทำให้เกิดปัญหาเวลา ไปเจอ งานแบบตัวจริงเงี้ยนะครับนักร้อง 3-4 คนอย่างเงี้ยนะครับมารวมตัวกันนะครับเมื่ออดีตนะมีเยอะแยะไปนะ คอนเสิร์ตนะครับ สารพัดคอนเสิร์ตนั่นแหละนะครับเวทีไทยสมัยก่อนเห็นไหมนักร้องกี่คนนะ มาโชว์นะครับรอขึ้นรอขึ้นรอขึ้นนะครับก็ไม่เคยเห็นมีปัญหาไม่เคยเห็นมีประเด็นอะไรเลยเนาะก็รอชมรอฟังกันอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับมาแล้วมาแล้ว นักร้องท่านนี้มาแล้ว คุณต่ายอรทัยมาแล้วไผ่พงศธร ตั๊กแตนอะไรก็ว่าไป นะครับ ก็รอชมรอดูมอบรางวัลมอบมาลงมาลัยอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ FC เนาะ นะครับของน้องต้นข้าวเองเนาะ นะครับถ้า FC ตัวจริงนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ ไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมว่าเรา มา บางทีเป็นเฟซเป็นอวตารเป็นอะไรเงี้ยนะครับหรือ อาจจะมี ตัวจริงก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ใช่ FC ต้นข้าวก็ได้อันนี้ผมก็คิดนะครับซึ่งให้ความเป็นธรรมนะทั้งหมดนะครับ ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆคนนะไม่ใช่ว่า เราจับประเด็นมาแล้วนะเรา ไม่ได้เลือกว่าจะต้องโจมตีอะไร ใครอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องดูว่า ใช้สตินะครับ สักนิดหนึ่งเนาะ ใช้ วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละเนาะขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปบอยซังชวนยิ้มนะครับจริงๆคลิปเนี้ยนะครับถ้า มัน เขาเรียกว่าอะไรอะนะครับนี่มันอาจจะมีประเด็นเล็กๆน้อยๆอีกเนาะแต่เราก็ไม่ได้หยิบยกมาพูดหรอกเนาะเราก็จะพูดประมาณนี้แหละทุกคนเอา <coughs> พอเป็น ให้ FC หลายๆท่านได้ชมนะครับมุมมองนะฮะแต่ละมุมมองของแต่ละคนนะครับผม อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผมโชคดีมีเงินใช้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ